นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะสังคโหเอตัมมังคารมุตตมันตีติณ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในมงคลสูตร เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญราศีสัมมาปฏิบัติตามสมควรแก่อรรถะและธรรม โดยสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ตามพระบาลีที่ได้อัญเชิญมาเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่า ปุตตะสังคโหเอตัมมังคารมุตตมังแปลว่าการสงเคราะห์บุตรธิดาเป็นมงคลอย่างสูงสุด ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นมงคลข้อที่12ในมงคล38ประการ ธรรมดาบุตรมี3จำพวกคืออภิชาตบุตรได้แก่ บุตรหญิงชายทั้งหลายที่มีอุปนิสัยแก่กล้า กว่าบิดามารดา ด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัย เชื่อในการถวายทานรักษาศีล เจริญภาวนาเชื่อในการบูชาและฟังธรรม มีศีลห้าศีลแปดกุศลกรรมบท10ยิ่งกว่าบิดามารดา มีการฟังพระธรรมเทศนายิ่งกว่าบิดามารดา มีการบริจาคข้าวน้ำผ้าผ่อนท่อนสบายเป็นต้นยิ่งกว่าบิดามารดา มีปัญญาความรู้พิจารณารู้ในทางโลกและทางธรรมยิ่งกว่าบิดามารดา 2. อนุชาตบุตรได้แก่ บุตรหญิงชายที่เกิดมามีศรัทธา มีสุตตะมีจาคะมีปัญญา เสมอกับบิดามารดาไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน คือมารดาบิดามีศรัทธามีสุตตะมีจาคะมีปัญญา บุตรทั้งหลายก็มีเสมอกัน 3. อวชาตบุตรได้แก่ บุตรต่ำช้ากว่าบิดามารดาเป็นคนพาล ว่ายากสอนยาก เป็นคนมากๆไปด้วยความโลภความโกรธ ความหลง ไม่ดำรงตั้งมั่นอยู่ในศรัทธาศีลทานภาวนาและฟังพระธรรมเทศนา เป็นคนหนาไปด้วยความโลภ ชอบลัก ช้อล่อลวงเอาของคนอื่นเป็นคนมีโทสะด่าบิดามารดา ด่าพี่ด่าน้อง เหยียดหยามต่อผู้เฒ่าผู้แก่ เป็นคนนอกพ่อนอกแม่ ไม่ตั้งอยู่ในโอวาทของบิดามารดาเป็นคนอันธพาล นอกจากนี้ท่านยังแบ่งบุตรอีก เป็นสี่จำพวกคือ 1. อัตรชะได้แก่บุตรที่อาศัยตนเกิด ด้วยการอาศัยด้วยการเสพสังวาสกัน 2. เขตตรชะ ได้แก่บุตรที่เกิดในเขต 3. อันเตวาสิกะบุตรได้แก่บุตรผู้เรียนศิลปะอยู่ในสำนัก 4. ทินนกะได้แก่ บุตรที่ขอเขามาเลี้ยง บุตรที่เขาให้มาเลี้ยงหรือบุตรที่ซื้อมาด้วยทรัพย์ วันนี้จะกล่าวถึงการสงเคราะห์บุตรธิดาเมื่อบิดามารดาเลี้ยงบุตรธิดามาครั้นบุตรธิดาเจริญวัยขึ้นมาก็ควรสงเคราะห์บุตรธิดาด้วยวัตถุต่างๆและให้โอวาทกล่าวสั่งสอนตักเตือนตามสมควร ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสิงคาลสูตรว่า มารดาบิดาควรสงเคราะห์บุตรธิดาด้วยองค์ห้าประการคือ ด้วยฐานะห้าคือ 1. ไม่ให้ทำความชั่ว 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. ให้ศึกษาศิลปวิทยา 4. หาภรรยาสามีที่สมควรให้ 5. มอบทรัพย์ให้ในสมัยดังจะอธิบายต่อไป 1. ไม่ให้ทำความชั่วคือ ห้ามปรามบุตรธิดาของตนไม่ให้กระทำความชั่วโดยประการต่างๆเช่น ห้ามจากอบายมุข6ประการ คือดื่มน้ำเมา เที่ยวกลางคืนเที่ยวดูการละเล่น เล่นการพนันเป็นต้น ซึ่งเป็นหนทางแห่งความชิบหาย ทำให้ผู้ประกอบตามได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนและความเสื่อมเสียต่างๆ 2. ให้ตั้งอยู่ในความดีคือพร่ำสอนบุตรธิดาของตนให้ตั้งอยู่ในความดีความชอบ ให้รู้จักประกอบอาชีพการงานที่สุจริตมีความมั่นคงเจริญก้าวหน้า สอนให้ขยัน หมั่นแสวงหาทรัพย์ให้รู้จักวิธีหาทรัพย์ที่แสวงหามาได้ ไม่ให้สูญหายเสื่อมเสีย และให้รู้จักประมาณในการเลี้ยงชีพตามกำลังทรัพย์ที่ตนหามาได้ อย่าให้ฟุ่มเฟือยหรือฝืดเคืองนักคือ ให้รู้จักใช้เฉพาะสิ่งจำเป็นเท่านั้น 3. ให้ศึกษาศิลปวิทยาคือ เมื่อเห็นว่าบุตรธิดาของตนเจริญเติบโต ได้ศึกษาเล่าเรียนจนมีความรู้ความสามารถแล้ว ก็ไม่นิ่งดูดาย ขวนขวายให้ประกอบอาชีพตามถนัด ตรงกับวิชาความรู้ที่ตนได้ส่งเสียให้ศึกษาเล่าเรียนมาตั้งแต่แรกตามสมควรที่จะทำได้ 5. หาภรรยาสามีที่สมควรให้ คือ เมื่อเห็นว่าบุตรธิดาของตนเจริญเติบโต ได้ศึกษาเล่าเรียนจนจบ ตามความสามารถของสติปัญญา และมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง พอพึ่งพาตนเองได้เรียบร้อยแล้ว ก็เลือกหาภรรยาหรือสามีผู้เป็นคนดี มีความรู้พอสมควรและฐานะ พอเสมอกัน ให้แก่บุตรธิดาของตน เพื่อจะได้ให้เป็นคู่ชีวิต ร่วมสุขร่วมทุกข์กันตลอดไป พึ่งพาอาศัยกันตลอดไปชั่วอายุขัย 5. มอบทรัพย์สมบัติอันเป็นของตระกูล ให้แก่บุตรธิดาของตนในโอกาสต่างๆ เช่น ให้ใช้สอยประจำวัน ให้ในโอกาสสำคัญๆ เช่น ในวันแต่งงาน วันขึ้นปีใหม่ หรือวันงานมงคลต่างๆ หรือแบ่งมรดกในยามแก่ชรา ในเรื่องการสงเคราะห์บุตรธิดานี้อาตมาภาพจะขอยกนิทานเรื่องมารดาสงเคราะห์บุตรเป็นอุทาหรณ์ ในอดีตกาลมีหญิงคนหนึ่ง เมื่อสามีตายแล้ว ได้เลี้ยงบุตรมาโดยลำพังคนเดียว บุตรนั้นเป็นคนไม่มีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มารดาจะแนะนำให้ถวายทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ฟังพระธรรมเทศนา บุตรนั้นได้ฟังคำสอนของมารดายังไม่มีความศรัทธาเลื่อมใส มารดาจะสั่งสอนเท่าใดเท่าใดก็ไม่เชื่อฟัง อยู่มาวันหนึ่งถึงวันอุโบสถศีล มารดาจึงพูดว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถศีล เจ้าจงไปรักษาอุโบสถและฟังธรรมเถิด เจ้ากลับมาแม่จะให้ทรัพย์1,000ฝ่ายบุตรได้ฟังคำของมารดามีความอยากได้ทรัพย์ จึงออกไป รักษาศีลอุโบสถ แล้วก็นอนอยู่ในวิหารสิ้นวันหนึ่งคืนหนึ่ง แต่ไม่ฟังธรรม ครั้นรุ่งเช้าบุตรนั้นก็มาสู่บ้านเพื่อทวงเอาทรัพย์1,000ฝ่ายมารดาก็ให้ตามปรารถนา วันหนึ่งบุตรได้มาลามารดาไปค้าขายทางเรือสำเภากับพ่อค้า มารดาจึงห้ามไว้บุตรก็ไม่เชื่อฟัง จึงหนีมารดาไป แล่นเรือสำเภาไปกลางมหาสมุทรสิ้น7 วัน เรือจึงหยุดอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหว นายสำเภาจึงให้จับสลากกันสลากที่ชั่วก็ถึงแก่บุรุษนั้นถึง3 ครั้ง นายสำเภาจึงให้บุรุษนั้นลงไปลอยแพในน้ำ บุรุษนั้นไปขึ้นเกาะแห่งหนึ่งได้พบกับนางเวมานิกเปรต4 นาง เสวยสมบัติอยู่กับเปรต ครั้นสิ้นความยินดีก็เที่ยวต่อไป ได้ไปเห็นนางเวมานิกเปรตอีก8 นางก็เสวยสมบัติอยู่กับนางเปรตอีก ครั้นสิ้นความยินดีก็เที่ยวต่อไป ได้ไปเห็นนางเวมานิกเปรตอีก16 นางก็เสวยสมบัติอยู่กับนางเปรตในวิมานแก้ว บุรุษนั้นได้เสวยสมบัติอยู่กับนางเปรต3 จำพวก ด้วยผลรักษาอุโบสถศีลเพียงวันเดียว ซึ่งมารดาจ้าง นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายที่เกิดมาเป็น มารดาบิดาก็ควรอนุเคราะห์แต่บุตรธิดา ให้ได้รับความสุขความสบายทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ให้มีความสุข ความสบายในโลกนี้คือ ให้วิชาศิลปศาสตร์ตามสมควรแก่ปัญญา และเพศของตนที่เกิดมาเป็นหญิงเป็นชาย ถ้าเป็นหญิงก็ให้รู้ซึ่งสภาพวิชาต่างๆทางสตรีเช่นการบ้านการเรือนการเย็บถักปักร้อยการค้าขายเป็นต้น ให้เครื่องประดับตามสมควรส่วนการสงเคราะห์บุตรธิดา ให้ได้รับความสุขความสบายในโลกหน้า คือสั่งสอนบุตรธิดาให้ขวนขวายก่อร่างสร้างบุญกุศล มีการให้ทาน รักษาศีลเจริญจิตตภาวนาเป็นต้น ตลอดจนให้เล่าเรียนศึกษาพระธรรมวินัย จะได้ปฏิบัติกายวาจาใจให้มีประโยชน์ คือบวชเป็นพระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนารักษาพรหมจรรย์ ยังพระพุทธศาสนาให้ตั้งมั่นสิ้นกาลนาน เหมือนสมเด็จพระบรมศาสดาทรงสงเคราะห์แก่พระราหุล ได้ยินว่าพระนางพิมพาได้ส่งพระราหุลไปทูลขอทรัพย์ สมเด็จพระมหา Muni จึงทรงดำริว่า ทรัพย์อันเป็นโลกิยะนี้ไม่มีแก่นสาร พระองค์จึงประทานทรัพย์ที่เป็นโลกุตระให้ แล้วให้พระราหุลบวชเป็นสามเณร ในพระพุทธศาสนาสมเด็จพระบรมศาสดามีพระมหากรุณาทรงเคราะห์แก่พระราหุลอย่างนี้ เราท่านทั้งหลายที่ผู้ที่เกิดมาเป็นบิดามารดาก็ควรจะสงเคราะห์แก่บุตรให้บวชในพระพุทธศาสนา เป็นพระภิกษุสามเณร ตัวบิดามารดาจะได้เป็นญาติในพระศาสนาด้วย เพราะฉะนั้นบิดามารดาควรสงเคราะห์แก่บุตรให้บวชในพระศาสนานี้เป็นบุญญราศีอย่างยิ่ง อย่างประเสริฐกว่าการสงเคราะห์ทั้งปวง มีคุณวิเศษใหญ่หลวงเป็นปัจจัยแห่งทางสวรรค์ทางนิพพานในอนาคตกาลเบื้องหน้า ในอวสานเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อันเป็นอดิศัยบุญญเขตคือคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์และบุญกุศลคุณงามความดีที่ได้อบรมสั่งสมไว้แล้ว จงเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ดลบันดาลอภิบาลรักษาให้ทุกท่านสาธุชนทั้งปวง ได้ประสบ สิ่งอันพึงประสงค์สมควร สมดังความปรารถนาและเจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ปราศจากโรคภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งปวง สมดังมโนปณิธานทุกประการเอวังก็มีด้วยประการละฉะนี้